สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เข้ามาสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันในเรื่องของคำยืมนะคะ เรายังเหลือภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ที่มีเข้ามาในภาษาไทยนะคะ แล้วก็ในชีวิตประจำวันของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำยืมจากภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ชั่วโมงก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของคำยืมที่มาจาก ภาษาบาลีใช่ไหมคะ ภาษาสันสกฤตนะคะ ไปแล้วนะคะเขมรไปแล้วนะคะ นักเรียนก็มีหลักการสังเกตนะคะของภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ แล้วก็เขมรแล้วก็รู้แล้วว่านะคะ มีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของเราได้อย่างไร สาเหตุอะไรทำไมถึงต้องยืมเขามาใช้นะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นการถ่ายทอดอย่างไรนะคะ ก็พอได้ทราบไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะพูดถึงคำยืมที่มาจากภาษาจีนนะคะ ซึ่งก็มีปะปนอยู่บ้างนะคะ ในภาษาไทยของเราแต่ก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็คำทับศัพท์นะคะ หรือคำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะอ่าโอเค พร้อมแล้วเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยเนาะนะคะอ่ะภาษาต่างประเทศในภาษาไทยบอกแล้วมันมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าที่ให้เยอะมากก็คือบาลีแล้วก็สันสกฤตใช่ไหมคะ เราก็ได้ศึกษากันไปแล้วเนาะแต่ทีนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้เพิ่มเติมนะคะว่า มีภาษาใดอีกนะคะที่เข้ามาปะปนอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือในภาษาไทยของเรานะคะอ่าโอเค ภาษาจีนนะคะถูกนำมาใช้ในภาษาไทยได้อย่างไรนะคะอ่ะเนื่องจากประเทศจีนและก็ประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นมิตรนะคะประเทศที่ค้าขายแลกเปลี่ยนนะคะทางศิลปะนะคะอ่าแล้วก็สินค้านะคะวัฒนธรรมอันดีที่มีมาช้านานละนะคะแม้กระทั่งการย้ายมาตั้งถิ่นฐานนะคะของชาวจีนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยเลย อย่างเช่นนครสวรรค์ของเราก็มีชุมชนนะคะแล้วก็มีคนจีนนะคะเป็นจำนวนมากนะคะ ภาษาจีนนะคะก็คือจึงเข้ามาสู่ภาษาไทยด้วยการติดต่อ นะคะอ่าสัมพันธ์กันนะคะ ภาษาจีนก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาไทยอีกด้วยนะคะปะปนอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการใช้เสียงสระและแล้วก็เรื่องของการใช้เสียงวรรณยุกต์นะคะอ่ะโอเค ลองมาดูนะคะอ่ะไทยกับจีนนะคะ ไทยกับจีนเป็นมิตรประเทศที่ติดต่อนะคะ เจริญทางสัมพันธไมตรีนะคะ การค้าขายนะคะอ่ะอ่าแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ จึงเกิดการผสมผสานทางด้านศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีทางด้านภาษานะคะ ก็จะแตกต่างกับภาษาเขมรเนาะว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของเราได้อย่างไร แล้วก็แตกต่างจากภาษาบาลีนะคะเข้ามาทางศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็ภาษาสันสกฤตเข้ามาทางศาสนาพราหมณ์นะคะ ส่วนจีนก็คือเข้ามาทางแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ การค้าขายนะคะ ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมจะเด่นในด้านนี้มากกว่านะคะอ่าโอเค ลองดูต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะหลักการสังเกตนะคะคำจีนนะคะที่เข้ามาอยู่ในภาษาไทยของเรานะคะอ่าเราลองมาดูเขาบอกว่า มีเสียงวรรณยุกต์ตรีนะคะ หรือจัตวานะคะ พยัญชนะจะต้องเป็นอักษรกลางนะคะ ของเราอักษรกลางเรามีกี่ตัวลูก เก้าใช่ไหมคะ แต่เราไม่จีนไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนกันเลยบาลีกับสันสกฤตมันก็จะแตกต่างกันว่า บาลีจะมีเสียงสระเท่านี้ สันสกฤตจะมีเสียงสระเท่านี้นะคะ ก็คือมีเอาของไทยเรานะคะ ไปผสมผสานกันอยู่บ้างในหนึ่งคำนั้นนะคะ ส่วนของจีนนะคะก็จะเป็นเรื่องของอักษรกลางนะคะ อักษรกลางก็จะมีกอไก่ จอจาน ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่างนะคะ อย่างคำบางคำเราก็คุ้นในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นคำว่าบ๊วยใช่ไหมคะคำว่าเก๋งคำว่ากงเต็กก็เคยได้ยินมาบ้างนะคะ ก็จะมีอักษรกลางนะคะปะปนอยู่ แล้วก็จะใช้เสียงวรรณยุกต์ตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ เป็นต้นเนาะอ่าโอเค เรามาดูต่อไปนะคะ มีสระประสม สระประสมนะคะ เราจำได้เนาะในภาษาไทยเราจะมีเท่าไหร่ลูก ผสมเราจะมีหกเสียงใช่ไหมคะ ผสมเราจะมีหกเสียงแบ่งเป็นเสียงสั้นสามแล้วก็เสียงยาวสามใช่ไหมคะ แต่ถ้าในภาษาไทยนะคะสระเสียงสั้นเนี่ยเรานิยมใช้ไหมลูก เราไม่ได้นิยมใช้นะคะ ในภาษาไทยสระเสียงสั้นเนี่ยเราไม่ได้นิยมใช้นะคะ บอกว่าเป็นเพียงเสียงที่เลียนธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นตีดังพั่วนะคะอ่ะตบดังพั่วนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าในภาษาจีนเนี่ยเขาจะนิยมใช้นะคะ ในเรื่องของสระเสียงสั้นก็จะเป็นสระเอียนะคะ สระเอียแล้วก็สระอัวนะคะ ซึ่งในภาษาไทยของเราไม่ได้นิยมใช้เสียงสั้น เรานิยมใช้เสียงอะไรลูก นิยมใช้เสียงยาวนะคะ ลองดูอย่างเช่นคำว่าอะไรเอ่ย อย่างเช่นคำว่าเกี้ยนะคะ อย่างเช่นคำว่าเฉาก๊วยนะคะ อ่าโอเค เรามาดูต่อไปมีหลักสังเกตอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อกี้ย้อนไปข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี จัตวา แล้วก็อักษรกลางนะคะ ของไทยและอักษรกลางมีเก้าแต่เขาใช้แค่กี่ตัวลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้แค่หกตัวนะคะจำให้แม่น อ่ะโอเค ต่อไปข้อสองไปเลยนะคะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ ก็คือเอีย เอีย ขอโทษนะคะ แล้วก็เอีย แล้วก็อั่วนะคะอ่ะแต่ถ้าของไทยเราจะนิยมใช้สระเสียงเสียงยาวนะคะอ่ะโอเค ต่อไปนะคะคำยืมนะคะที่มาจากภาษาจีนก็ลองมาดูตัวอย่างว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอ่ะมาจากวรรณยุกต์ตรีนะคะอ่ะแล้วก็จัตวานะคะ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะหกคำนี้ก็จะเจอบ่อยๆนะคะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะในภาษาไทยของเรานะคะสำหรับคำยืมที่มาจากภาษาจีนนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะนะคะ ต้นเป็นอักษรกลางนะคะ พยัญชนะต้นก็คือจะอยู่ต้นพยางค์ใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นอยู่ต้นพยางค์ไม่ลืมนะนะคะ พยัญชนะต้นอยู่ต้นพยางค์ พยัญชนะท้ายก็คือตัวสะกดใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นมันก็จะแบ่งเป็นพยัญชนะเดี่ยว แล้วก็พยัญชนะต้นคู่ใช่ไหมนะคะ แต่ของเขาจะนิยมใช้เพียงตัวเดียวนะคะ คือจะเป็นพยัญชนะต้นเดียวนะคะอ่ะลองมาดูต่อไปนะคะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นหมดเลยนะคะ ทุกคำเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากจะใช้สระเสียงสั้น ไม่นิยมใช้สระเสียงยาวนะคะ ต่อไปข้อที่สี่วรรณยุกต์เปลี่ยนความหมายเปลี่ยนนะคะอ่ะต่อไปเราลองมาดูคำจีนนะคะคำนี้แปลว่าอะไรลูก ถ้ามาแปลในคำไทยก็คือแปลว่าแต่งงานใช่ไหมคะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าความหมายวรรณยุกต์เปลี่ยนความหมายเปลี่ยนแน่นอนนะคะอ่ะเราดูข้อต่อไปนะคะคำนี้ภาษาไทยน่าจะคุ้นเนาะอ่านว่าอะไรลูก บ่อหรือบ่อนะคะอ่าลองไปดูนะ ลองไปดูมันอ่านว่าอะไรนะคะ ต่อไปนะคะคำยืมในหมวดเครือญาตินะคะเขาก็จำแนกออกมาให้เราดูนะคะในในภาษาภาษาจีนที่มีมาใช้ในภาษาไทยของเรานะคะ หมวดผักผลไม้นะคะ เครื่องใช้นะคะ เครื่องแต่งกายนะคะ เยอะแยะมากมายเลย หมวดวัฒนธรรมจีนน่าจะเคยดูเนาะอางิ้วเคยดูไหมอ่าไปวัดก็เจออะไรลูก เซียมซีใช่ไหมคะอาหมวดอาหารบ้างน่าจะเคยรับประทานนะก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ยเกาเหลาพะโล้บะช่อนี่ก็คือจะอยู่ในอะไรลูก ต้มเลือดหมูนะคะ ถ้าใครตื่นตอนเช้ามาทานทันนะคะบะช่อนะคะบะหมี่เต้าหู้นะคะนี่เราก็จะเจอบ่อยนะคะแล้วก็จะเจอบ่อยในในเรื่องของหมวดอาหารนะคะอ่ะโอเคแล้วเรามาดูต่อไปนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะถูกเข้ามาใช้ในภาษาไทยได้อย่างไร มันก็จะมาในกรณีของคำทับศัพท์นะคะหรือจะเป็นศัพท์ที่มันตรงตามตัวของมันนะคะภาษาอังกฤษได้รับความนิยมนะคะในภาษาไทยเพื่อการสื่อสารมากที่สุดนะคะภาษาอังกฤษจึงเป็นภาษาสากลของโลกแน่นอนนะคะนักเรียนทราบดีแล้วภาษาอังกฤษสำคัญไหมลูกสำคัญนะคะคนไทยนะคะก็ได้ศึกษาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาที่สองมาเป็นเวลานานแล้วนะคะโรงเรียนของเรานักเรียนเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งมากนะคะก็ชื่นชมนะคะก็ถือว่าเป็นภาษาสากลของโลกเราได้ใช้แน่นอนนะคะเราลองมาดูว่าในภาษาไทยของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะที่เรายืมเขามาใช้นะคะอ่ะ โอเคหลักสังเกตนะคะภาษาจีนไปแล้วเนาะอ่ะมา หลักสังเกตก็คือถ่ายทอดนะคะอ่าผ่านทางตัวอักษรถอดตัวอักษรออกมาเลยนะคะถอดตัวอักษรออกมาเลยเช่นคำว่าเกมคำว่าการ์ตูนคำว่าคลินิกนะคะเขียนให้ถูกนะคำนี้มักจะเขียนกันผิดบ่อย มักจะเขียนยังไงลูกมักจะใช้เป็นตัวคอควายที่จริงคือเป็นตัวอะไรคะกอไก่นะคะอ่าลองมาดูต่อไปนะคะศัพท์บัญญัตินะคะคืออะไรมิตรศัพท์บัญญัติหรือการบัญญัติศัพท์ก็คือศัพท์เฉพาะสาขาวิชานะคะศัพท์เฉพาะอย่างชื่อคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นศัพท์เฉพาะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของเขาได้นะคะอย่างบางคนชื่อเหมือนกันเลยแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าอีกคนนึงผิดอีกคนนึงถูกไม่ใช่นะคะศัพท์เฉพาะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของเขาได้นะคะก็คือจะต้องบัญญัติศัพท์คำนั้นไว้นะคะอย่างเช่นนิเวศวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์โทรศัพท์นี่ก็จะเป็นศัพท์เฉพาะของเขาเลยนะคะอ่ะต่อไปวิธีไหนได้อีกนะคะก็คือการแปลความหมายนะคะ ให้ตรงนะคะ ให้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษนะคะอย่างเช่นคำว่ากระดานดำอ่า blackboard นะคะเรื่องสั้น ซักแห้ง อันนี้ก็คือจะตรงตัวกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ ตรงคำเลยอ่าต่อไปนะคะ เราลองมาดูว่าในภาษาไทยเรายืมอะไรมามากที่สุดนะคะ ในภาษาภาษาอังกฤษของเขาก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ อย่างเช่นคำทับศัพท์อ่าเกมนะคะอ่ะบางทีรู้แล้วเนาะว่าการทับคำทับศัพท์คืออะไรใช่ไหมคะ เกม กราฟ การ์ตูน คลินิก โควต้า ไดโนเสาร์ ต่อไปนะคะ ภาษาอังกฤษที่มีตัวการันกำกับอยู่ตรงท้ายนะคะหรือตรงกลางก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่นคำว่าไมฟาร์ม ช็อก นะคะ การ์ด มอไซค์นะคะ โชว์นะคะ เป็นต้นเนาะอ่ะต่อไปยังไม่หมดนะคะ มีคำควบกล้ำนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยคำควบกล้ำก็คือ เราออกเสียงพยัญชนะต้น สอง ตัวด้วยกันใช่ไหมลูก พยัญชนะต้น สอง ตัวไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของคำควบกล้ำแท้ แต่ถ้าเราออกไม่ออกเสียงตรงตามตัวนั้น พยัญชนะตัวนั้นก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ก็มักจะมีเสียงเป็นตัวอะไรคะซอโซ่นะคะอ่ะเราลองมาดูอย่างเช่นคำว่า อย่างเช่นคำว่า break อ่าคำว่า block คำว่า free นะคะคำว่า drop อ่าเป็นต้นนะคะ ต่อไปมีตัวสะกดตัวอะไรบ้างที่สะกดนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ มีเท่านี้เท่านั้นนะคะอ่ามีฟอฟานลอลิงนะคะซอโซ่ชอช้างสอเสือสอสลานะคะลองดูที่คำไหนเราเจอบ้าง เจอ เจอมากๆ เจอบ่อย เช่นคำว่าอีเมลใช่ไหมคะอ่าพิซซ่านะคะแคชเชียร์โบนัสออฟฟิศอ่านี้เราเจอบ่อยมากเลยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วเราก็ใช้คำคำนี้บ่อยๆด้วยถูกไหมในการพูดในการสนทนานะคะอ่ะต่อไปมาดูหมวดหมู่กันบ้างนะคะ หมวดหมู่ทางด้านกีฬาโหนี้เยอะเลย บอกเมื่อกี้ถ้าอย่างในภาษาจีนก็จะเจอในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราเจอเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะหมวดกีฬานะคะบาสเกตบอล ฟุตบอล แบดมินตัน เทนนิส เขียนให้ถูกนะ เราดูไปแล้วนะคะ ต่อไปหมวดอาหารอ่ะสเต็กนะคะ คุ้นเคยกันดีนะคะ รอบหนองสมบูรณ์สเต็กเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ หรือแถวบ้านเราก็เราก็นิยมทานแล้วใช่ไหมคะอ่ะสเต็กนะคะ แต่เขียนให้ถูกนะนะคะ พูดบ่อยทานบ่อยแต่เขียนให้ถูกนะคะ ต่อไปผลไม้บ้างอ่ะแอปเปิลนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปหมวดเครื่องดื่มและอาหารอ่าอันนี้ก็อ่าทานกันบ่อยนะคะ เห็นนักเรียนทานกันบ่อยนะคะ ไอศกรีม อ่านว่าไอศกรีมนะคะ เวลาเขียนก็เขียนให้ถูกนะคะ เวลาพูดเราพูดไอติมนะคะ เราพูดไอติมนะคะ ไอศครีม แต่ที่จริงแล้วคือไอศกรีมนะคะ คือตัวอะไรลูกกอไก่นะคะอ่ะต่อไปอ่ะคุกกี้อ่ะวิตามิน เป็นต้นนะคะ ต่อไปหมวดเครื่องใช้บ้างนะคะอ่ะเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะ ปลั๊กอ่ะไมโครโฟนนะคะ นี่ก็คือคำที่เราคุ้นๆกันแล้วก็เจอกันบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะโอเค ทีนี้วันนี้มิจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ เดี๋ยวมิจะไปแนบไว้ให้ใน Google Classroom นะคะ แบบฝึกหัดนี้เนาะให้นักเรียนไปหาความหมายนะคะ แปลคำศัพท์นะคะ ในเรื่องของคำภาษาจีนก่อนนะคะ วันนี้เอาคำภาษาจีนก่อนเนาะอ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็คือเป็นคำยืมนะคะที่มาจากภาษาจีนนะคะ แล้วก็คำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ เราลองย้อนไปดูได้นะคะว่าภาษาจีนมีอะไรบ้างนะ หลักการสังเกตนะคะ ใช้วรรณยุกต์ใดนะคะอ่าตรีแล้วก็จัตวาใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ใช้เสียงสระเสียงใดนะคะ ใช้พยัญชนะอักษรกลางตัวอะไรบ้าง เราก็ลองไปย้อนดูนะคะ ลองมาดูภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาอังกฤษนะคะอ่ะจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร การแปลความหมายที่ตรงกับตัวภาษาอังกฤษเลยนะคะ หรือการใช้ศัพท์เฉพาะการใช้คำทับศัพท์นะคะะก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็สั้นๆ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดให้มิดนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในเรื่องของภาษาจีนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ